ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับ จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับที่เรามีการ ไลฟ์สดกับไอล่านะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้านะครับกับบริษัทหลักทรัพย์ไอล่าจำกัดมหาชนที่จะมาทำคำไลฟ์สดแล้วก็มีการตอบคำถามหุ้นรายตัวให้ฟังนะครับ ในส่วนของผมก็ อาทิตย์นี้จะมาแค่จันทร์กับพุธนะครับศุกร์ หยุดนะครับ หยุดเอง นะครับภาพรวมก็ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับใน Facebook ของไอล่าเราเลยนะครับแล้วก็ Facebook ของ Money Station ก็ได้นะครับก็ให้ทยอยส่งเข้ามาหน่อยนึงนะครับเพราะช่วงนี้หุ้นขึ้นนะครับ ครับก็ขอประกาศไปเลยนะครับว่าเราเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ค่าเงินบาททิศทางแข็งค่าเข้าแล้วก็แข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็เงินโฟไหลเข้าอย่างชัดเจนนะครับฝรั่งกลับลำมาซื้อหนักมากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าเรามาดูในแง่ของ weekly เนี่ยหลายคนบอกว่าขึ้นมา100 กว่าจุดแล้วไม่น่ากลัวเหรอ ก็คือเรารอให้หุ้นขึ้นมาตลอดนะครับแต่พอ หุ้นขึ้นมาจริงหลายท่านก็ยังกลัวมีคำถามเยอะ ทำให้เสียโอกาสตกรถไปนะครับ เราดูรูปนี้จะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่า เราสิ้นสุดขาลงไปเรียบร้อยเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือ ภาพรวมจะเห็นได้ว่าแบบ weekly นะครับเรามีแท่งเขียว ภาษาแค่เรื่องจริงคือ long black 2แท่งติดกันนะครับ ก็คือแท่งเขียวใหญ่2แท่งเปิดต่ำปิดสูงเปิดต่ำปิดสูงซึ่งเป็น สัญญาณที่ positive มากนะครับ positive สุดๆนะครับรอบนี้ ไม่ได้ขึ้นธรรมดานะครับขึ้นอย่าง จริงจังมากนะครับแล้วก็ น่าจะไปได้ยาวๆเลยนะครับแล้วทีนี้ถ้าปิดลองอีกแท่งหนึ่งก็จะเป็นแท่งเขียวใหญ่3แท่งซึ่งเรียกว่า Three Soldier นะครับก็คือ3ทหารเสือ อันนี้เป็นการมองข้ามไปข้างหน้าก่อนนะครับแต่โดยภาพรวม ก็น่าจะสวยงามนะครับมองจริงๆเนี่ยแนวต้านมันน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 1,390 ก่อนนะครับ 1,390 แล้วก็อีกทีหนึ่งก็นู่นเลย 1,450 นะครับพอขึ้นรอบนี้เนี่ยมี story ได้สวยงามดีกว่ารอบที่แล้วอีกนะครับรอบที่แล้วนี่ขึ้นเนื่องจาก rebound นะครับ เรามาดูคำถามกันดีกว่า นะครับน่าจะเยอะ ทาง Money Station ยังไม่มีคำถามเลยนะครับ ก็จะถามก็รีบถามเข้ามาก่อนนะครับ ครับคุณปัทมนต์สวัสดีครับ น้องเมย์ CPF CPF ต้องรอเบรกก่อนนะถึงจะน่าซื้อนะครับก็ต้องรอเบรก28 สลึงก่อนนะครับถึงจะน่าซื้อเล่นสั้นนะครับ ข้างบนก็อยู่ไกลนะแนวต้าน32 34เลยนะครับ IVL มันถึง target แล้วนะ ไม่ซื้อไม่ทันละ เราให้29 บาทนี่28.50 บาทแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาครครับสวัสดีครับ DTAC นะครับ DTAC ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรเลกะ แลกกะ35.50 บาทถ้าเบรกได้ก็น่าเล่นนะครับก็ target ก็อยู่ประมาณ38นะครับ target อยู่38คุณอันเหรอ PR อะไรเนี่ย9เนี่ย จะ sideway up นะครับพระราม 9ก็ run ไปนะครับ Let Profit run นะครับ SCGP ไม่มี pattern อะไรนะครับ ก็มีแท่งเขียวใหญ่ก็ยุติการลง นะครับแต่จะเขียวต่อเนื่องไม่ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ คุณแสงชัยแอดวานซ์ รอบนี้ไม่ perform เลยนะแอดวานซ์ ขึ้นช้าลงเร็วมากเนี่ยโดนแท่งแดงใหญ่ไปสลบเลย เสียทรงเลยนะครับ ไม่น่าซื้อแล้ว โดนขายแท่งใหญ่ซะขนาดนี้ คุณเล็ก PAL PAL พูดอะไร ไม่มีนะครับ มันคีย์ไม่ได้ด้วย เครื่องมันไม่ให้ขึ้น VGI มันจะขึ้นต่อ เหมือนโยนหุ้นแห่มาเล่นเลยนะ ก็ซื้อกลับสิครับ แล้วก็ target อยู่ 8.40 บาทนะครับ สวยงามมากครับ VGI แบงค์ใหญ่ดูดีหมดเลยนะครับ ทั้งแบงค์เทศไทยพาณิชย์ K-Bank นะครับ เพราะว่า แบงค์ชาติอนุญาตให้จ่ายเงินปันผลนะครับ ยังไปได้อย่างน้อยๆ 10-15% นะครับ บ้านปู รอบนี้สวยงาม ก็มี ตอนนี้ยังไม่ได้รับตำแหน่งนะครับ ตัวโจไบเดนแต่เขามีนโยบายเรื่อง สิ่งแวดล้อมเรื่อง อะไรตรงนั้นนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นผลเสียต่อถ่านหินนะครับ ถ้าโจไบเดนมานะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย ถือว่ายังดีอยู่ ยังเล่นได้อยู่ แต่บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเฉย เรายังคงยืน target เดิม 8 บาทนะครับสำหรับ บ้านปู นะครับ PSL ออกคุณเล็ก งบมันเน่านะ ราคาก็ไซด์เวย์ธรรมดานะครับ ธรรมดา ก็ short term positive นะครับแนวต้านด้านบนก็อยู่ประมาณ6.25 บาทนะครับ มาทางฟากมันนี่สเตชันนะครับ STGT มาทางฟากมันนี่ส Station นะครับ ก็ คงยังคงเล่นได้ในเรื่องของงบ quarter 3คงจะดีมาก นะครับแต่ ก็อยู่ที่เรื่องโควิดด้วยนะครับ แต่เป็นผมไม่เล่นแล้วแหละมันจบไปแล้ว นี่ก็แค่ rebound เฉยๆ คุณจศิธร GPSC ยังไปต่อนะ มันก็ในแง่ short term มัน ไม่ overbought นะ ก็ run ไปก่อนก็ได้นะครับ let profit run ไปก่อนเดี๋ยวมัน ถ้ามันกระชาก70ได้เมื่อไหร่นี่ก็ซื้อเล่นสั้นเพิ่มได้นะครับแสดงว่าจะไปต่อแรงๆนะครับเขา ก็ทรงเดียวกันแต่เก้า upside น้อยแล้วไปหาตัวอื่นเล่นดีกว่านะครับขึ้นมาก็ติดอยู่เนี่ย38 39ก็เหลือนิดเดียวเองนะครับนั่น high เดิมเขาเลยนะครับ BCPG ไม่มีหุ้นถือยาวหรอกครับ คุณ ยงหรือยัง ยงนะครับ ชั่วโมงนี้ผันผวนกันสุดๆนะครับทั้งโลกเศรษฐกิจ มาไวไปไว ไม่แนะนำนะครับ ตรงนี้เนี่ยสวยงามถ้าปิดแก๊ปได้นะครับที่บริเวณ 13.30 บาทนี่ขึ้นได้แรงเลยนะครับขึ้นได้ 15.30 บาทเลยนะครับ คุณกิฟ โอลินะครับ เป็น property ที่เป็น up trend นะ แต่ short term เป็น sideway up เนี่ยฮะ นะครับก็อยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็6.80 บาทถึง7.80 บาท คุณวันดี MTC นะครับ กลุ่มนี้ดีทั้งกลุ่มเลยครับ แล้วติดแถวไฮเดิมเนี่ยนะครับ บริเวณ59ถ้าเบรกได้ก็ แรงเลยอีกรอบหนึ่งไปข้างบนเลยนะครับ BPP บางปู Power ตั้งลำสวยแล้วนะครับ ตัวนี้เบรกได้ 14.7 ก็ไป 16.50 บาทเลยก็น่าจะ follow buy ตาม นะครับ PTTGC รอบนี้ปิโตไม่ธรรมดานะครับ ชนแนวต้านอยู่นะครับ ไฮเดิมด้วยนี่ถือว่าเก่งมาก outperform นะครับ ไฮเดิม51 บาท 51 ถึง 53 บาทนะครับ TC Tropical Canning หุ้นเก่ามากแล้วตัวนี้ เข้ามายาวนานมาก ไม่เบรก RSI ไม่สวย ต้องเบรก4 บาท 4.80 บาทนะครับเพื่อเป็นสัญญาณซื้อ double top ไปได้ถึง 4.50 บาทเลยไอ้ 5.50 บาท ก็ระวัง sell on fact นะขึ้นมาพอสมควรข่าวออกแต่ไม่เบรกนะ ผมไม่รู้ว่างบออกวันไหน ราคามันขึ้นมาจาก ข้างล่างเยอะแล้วนะครับ โอเค วันนี้คำถามน้อยนะครับ หุ้นลูกรักยังแนะนำต่อเนื่องนะครับ IRPC ยังขึ้นสวยงามวันนี้เปิดแกปกระโดดขึ้นมาอีกนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ ตลาดสวยงาม ก็เป็นขาขึ้นเต็มตัวไปเรียบร้อย <coughs> นะครับก็ยังไงจะเจอกันอีกทีวันพุธนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ